สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ เดี๋ยววันนี้มาดูตู้ แปด นิ้วนะครับผม ตัวนี้เนี่ยผมทำเป็นตู้โมบายนะครับ ก็ออกแนวสไตล์ mid low นะครับ ก็จะเอา port เอาไว้ตรงกลางนะครับ ข้างๆแหลมนะครับผม ก็ตัวเนี้ยจะใส่ลำโพง แปด นิ้วนะครับผมแม่เหล็กตั้งแต่ ร้อยยี่ นะครับผม ร้อยสี่ หรือว่า ร้อยห้าสิบหก หรือว่าใครที่มีแม่เหล็ก ร้อยแปด ก็สามารถที่จะใส่ได้เลยนะครับสำหรับตู้ mid low แปด นิ้ว ตู้โมบายลูกนี้นะครับผมก็ทำออกมาตอบโจทย์นะครับ ลูกค้าสายโหดๆแรงๆนะครับ ตัวนี้เนี่ยใช้ไม้อ่าตัวไม้ภูเขานะครับ หนา สิบห้า มิล นะครับ ตัวนี้นะหนา สิบห้า มิลเป็นไม้อัดแท้นะครับ ผมตัวเต็มนะครับ อ่ะเนี่ยนะครับลองดูนะ เป็นไม้เกรด A เลยนะครับ ผมตัวนี้นะ ก็ ตัวนี้เนี่ยผมก็ยิงแม็กแล้วก็ยิงน็อตนะครับ ผมเพื่อที่จะเสริมความแข็งแรงให้กับตัวตู้นะครับ ผมไม่มีรั่วแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค้าเอาไปอัดนะครับ ผมใช้ดอกอ่ามิดโลแปดนิ้วนะครับ ผม ตู้ไม่มีสั่นแน่นอนนะครับ ผมอัดได้ยาวๆเลยนะครับ ตัวนี้นะ ตู้ออกแบบมาให้ทนน้ำนะครับ ผมก็คือตัวนี้เนี่ยเราเล่นกลางแจ้งได้เลยนะครับนะเอาไปพ่นสีระเบิดนะครับ ผมได้เลยตัวนี้นะครับ ลูกค้าท่านไหนที่อยากได้งานประมาณนี้นะครับ ผมสอบถามเข้ามาได้นะครับ อ่ะนี่จะเป็นด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นไม้อัด นะครับ ผมไม้อัดแข็งเลยนะครับ ตัวนี้นะ ลูกค่อนข้างใหญ่นิดนึงนะครับ ลูกค่อนข้างใหญ่นิดนึงแต่ว่าต้องแลกมาในเรื่องของปริมาตรนะครับ ผมลูกค้าท่านไหนสนใจก็แจ้งเข้ามาได้เลยนะครับ